สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้ขวัญก็มีอีก ห้าท่านะคะในการออกกำลังกายนะคะ ซึ่งวันนี้ขวัญก็จะมาดูสำหรับ ห้า ท่านี้ก็คือจะเป็นท่าของการดูแลในส่วนของช่วงบนเนาะ จะเป็นแขนแล้วก็ไหล่นะคะ รวมถึงมีท่าหน้าท้องอีกสองท่านะคะ เพื่อให้หน้าท้องเรากระชับนะคะ โดยในแต่ละท่าก็เหมือนเดิมค่ะ ทำ ยี่สิบ ครั้งนะคะ แล้วก็สามเซต ซึ่งเราจะทำรวมทีเดียวเลยก็ได้ สาม เซต อ่า แล้วก็ไปอีกท่าหนึ่ง หรือเราจะทำห้าท่า ทีละท่าท่าท่าครบ ห้าท่า แล้วไปเริ่มอีกเซตใหม่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณนะคะ วันนี้มาเริ่มกับท่าแรกเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ จะเป็นท่ายกแขนแบบนี้นะ โดยอุปกรณ์วันนี้ลืมบอกเลย อุปกรณ์วันนี้มีดัมเบลนะ ขวัญจะใช้ประมาณหนึ่งกิโล เห็นไหมคะ อ่า หนึ่งกิโล แล้วแต่ ว่าแต่ละคนจะใช้แบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ท่าแรกยืนให้ขนานกับลำตัวนะคะ แล้วก็ยกเลยค่ะ ยี่สิบ ครั้งนะคะ สอง โอเค ครบแล้วนะคะ ท่าแรก ท่าถัดไปค่ะ จะเป็นท่านี้นะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นการลดต้นขาแหงนนะคะ แบบนี้นะคะ ยี่สิบ ครั้ง สาม เซตเหมือนกันนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ยี่สิบ ครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อด้วยท่าถัดไปกันเลยนะคะ จะเป็นท่าที่ลดทั้งต้นแขนแล้วก็กระชับช่วงนี้นะคะ สำหรับใครที่แบบว่าช่วงนี้หนานะคะ เราก็จะทำเลย ยี่สิบ ครั้ง สาม เซตเช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นท่านี้นะคะ แขนตั้งนะคะ แล้วก็ไปเลย โอเคค่ะ ต่อไปจะเป็นสองท่าที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ หรือใครจะใช้ก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะทำทั้งที่ใช้อุปกรณ์และไม่ใช้อุปกรณ์นะคะ ท่านี้จะเป็น ท่าเข่านะคะ สลับ โอเคนะคะ โอเค และสำหรับท่าสุดท้ายก็เป็นท่าสำหรับหน้าท้องโดยตรงเหมือนกัน อันนี้ผมจะไม่ใช้อุปกรณ์นะ สุดท้ายนะคะ จะเป็นท่า โอเค ครบทุกท่าแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปทำกันดูนะคะ เราก็ให้ทำสามเซตเหมือนที่บอกนะคะ นับจำนวนเป็น ยี่สิบ ครั้งต่อเซตนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันกับคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ